รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมเชเวศกันนะครับโอ้โหฝนตกฟ้าร้องทุกอย่างนี่นะครับมีปัญหากันไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถลาแล้วก็เรื่องของสุขภาพต้องดูแลกันด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ก็กลายเป็นว่าทุกคนพยายามที่จะหันหาเรื่องของอาหารหรือแม้แต่สแน็คที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆกันทั้งสิ้นนะครับที่สำคัญคนคนนี้เนี่ยนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของสแน็คขึ้นมาเป็นเพราะมีใจชอบมาก แล้วโดยเฉพาะยิ่งพอเจอโควิด ตัวเธอเองก็เป็นคนหนึ่งต้องแก้สถานการณ์ด้วย เพราะว่าของเนี่ยเข้าไปขายในช่องทางต่างๆแบบเดิมไม่ได้ด้วยนะครับ
ยุเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานพวกอาหารทะเลแปรรูปยิ่งเป็นปลาหมึกเนี่ยยิ่งชอบ
อ่า ชอบมาก
ใช่ค่ะแต่พอดีว่ามีโอกาสได้ไปเห็นตัวงานวิจัยของดรท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยทางใต้เขียนวิจัยเกี่ยวกับแคปหมึก
อ่า ครับ อ่า อ๋อ เออ
เป็นการพัฒนาตัวสินค้าให้มันมี
ครับ
texture ให้มันมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกถ้าเกิดต่อให้เราไปตากแห้งก็แล้วแต่
อืม อืม เออ เออ
เราจะกินเราสังเกตได้ต่อให้ทอดมันก็จะยังเหนียวแต่เราใช้
ครับ อืม
innovation หรือเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาให้มันสลายความเหนียวตรงนั้นแล้วให้มันเป็นการผ่อง
อืม อ๋อ อ่าฮะ
แล้วให้มันเป็นการกรอบ
อ๋อ
ฟูอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยนำตัวบทความตรงนั้นนะคะมาศึกษาต่อมาพัฒนาต่อซึ่งก็ได้ออกมาเป็นแคปหมึกทำมาจากปลาหมึก
เหรอ อ่า อ่า อ๋อ แคบหมึก อ่า
ทั้งตัวค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ผสมแป้ง
อ่า แคบหมึกนี่ผมนึกถึงแคบหมู
ใช่ค่ะ
จริงๆมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าแคบหมูเนี่ยทำมาจากหนังหมูเนาะแต่ว่าแคปหมึกทำมาจากปลาหมึก
อ่า ครับ อ่า
ทั้งตัวค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ที่ไม่ได้ผสมแป้ง
เหรอครับฮะนี่ทำเองหมายถึงว่าเป็นธุรกิจแรกของคุณยุเลยหรือเปล่า
ใช่ เป็นธุรกิจแรกค่ะ
เราไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เหรอแล้วเกิดอะไรขึ้นครับถึงได้ตัดสินใจเพราะปกติเนี่ยคนทำธุรกิจต้องมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับอ่าเป็นเพราะอะไรครับ
อ่าใช่ค่ะ อ่าจริงๆแล้วค่ะยุเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานพวกอ่าอาหารทะเลแปรรูปยิ่งเป็นปลาหมึกเนี่ยยิ่งชอบ
อ่า ชอบมาก
ใช่ค่ะแต่พอดีว่ามีโอกาสได้ไปเห็นตัวงานวิจัยของดรท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยทางใต้เขียนวิจัยเกี่ยวกับแคปหมึก
อ่า ครับ อ่า อ๋อ เออ
เป็นการพัฒนาตัวสินค้าให้มันมี
ครับ
texture ให้มันมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างเราก็เลยนำตัวบทความตรงนั้นนะคะมาศึกษาต่อมาพัฒนาต่อซึ่งก็ได้ออกมาเป็นแคปหมึกใช่ค่ะ
อืม อ่า อ่า อ๋อ แคบหมึกอ๋อนี่คือเอางานแต่ถ้าเป็นเขาคุยกันนะเขาเรียกว่าเป็นงานวิชาการขึ้นหิ้งแต่เอามาเป็นการค้าได้
ใช่ค่ะ
จับตรงนั้นมาทำแคบหมึก
อืม
มันโดนใจผู้บริโภคตรงไหนครับ
อืมจริงๆแล้วตอนนี้ผู้บริโภคเปิดใจให้กับ snack หรือขนมที่มีความแปลกใหม่มากขึ้นต้องบอกงี้แล้วผู้ประกอบการส่วนใหญ่สนใจการนำเทคโนโลยีหรือ
ครับ
Innovation เข้ามาพัฒนากับตัวสินค้ามากขึ้นค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกถ้าเกิดต่อให้เราไปตากแห้งก็แล้วแต่
อ๋อครับ อืม เออ อา
เราจะกินเราสังเกตได้ต่อให้ทอดมันก็จะยังเหนียว
ครับ อาใช่ถูกอืม
อ่ามันยังเหนียวแต่เราใช้
อือฮึ
innovation หรือเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาให้มันสลายความเหนียวตรงนั้นแล้วให้มันเป็นการพอง
อือฮึ อืม อ๋อ อะฮะ
แล้วให้มันเป็นการกรอบอ่าฟูอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เหรอ ให้ความรู้สึกเหมือนกับกินแคบหมู
ใช่ค่ะให้ความรู้สึกเหมือนกินแคบหมูแต่อันนี้ก็คืออ่าเป็นพองฟูกรอบแต่เป็นปลาหมึกแทน
โอ้จริงเหรอครับ อา อืม แต่เป็นปลาหมึกแท้
ใช่แล้วจริงๆแล้วค่ะข้อดีของตัวปลาหมึกเองอะค่ะ
อ๋อครับๆอะฮะ
ให้โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงเพราะตอนเนี้ย
ใช่
คนเอ่อเรียกว่าคนสมัยใหม่เนาะคนรุ่นใหม่
เน้นสุขภาพ
concern ใช่
อา
concern เรื่องการกินมากขึ้นชอบทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วหนึ่งห่อของยูแค่หนึ่งร้อยแคลเองค่ะแล้วก็
อะฮะ ครับอืม อืม ในซองหนึ่งเนี่ยนะครับอ๋อ
ใช่แล้วก็มีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับนมถั่วเหลือง
นั่นคือนวัตกรรมที่เราใส่เข้าไปในกระบวนการผลิตถูกไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ซองอย่างเงี้ยดีไซน์อย่างเงี้ยจะถือว่าเป็นนวัตกรรมด้วยหรือเปล่า
จริงๆแล้วดีไซน์เราทำออกมาเพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภคคำว่าแคปหมึกเนี่ยทุกคนจะสงสัยแล้วมันคืออะไร
อือฮึ นั่นสิ
แต่ว่าพอเรามี packaging ที่มันเป็นรูปปลาหมึกแน่นอนเนี่ยเขา
อา ครับ อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่เขาเดินเข้ามาเพราะว่าตัว
อืม
packaging เนี่ยมันเป็นรูปปลาหมึกที่มันดูน่าสนใจพอมี
อืม
packaging ที่น่าดึงดูดคนก็จะชอบไปหยิบไปซื้อมาแล้วก็มาทดลองกินว่ามันเป็นสินค้าใหม่แล้วพอเขาได้เริ่มกินก็จะเริ่มเปิดใจแล้วก็จะจำแบรนด์ของเราได้ว่าเอ้ยโอเค
ครับ อือฮึ อืม อืม อะฮะ อา ครับ อืม
แคปหมึกในซองรูปปลาหมึกต้องเป็น Ocean Boy เท่านั้นใช่ค่ะเราทำออกมาเพื่อเป็นการสร้างแบรนด์
อย่างงี้อ๋อครับ อะฮะ ครับ
awareness ให้กับให้กับบริษัทเราด้วยเพราะจริงๆแล้วขนมตอนยุคนี้สมัยนี้เขาจะทำทุกแบรนด์จะทำเป็นห่อสี่เหลี่ยม
อือฮึ ใช่
แล้วก็ออกแบบตัวตัว packaging
คล้ายกันหมด
ว่าเป็นลวดลายใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มันไม่ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นออกมาจาก
อือฮึใช่ อา อืม
shelf เลย
อื
เราก็เลยต้องการทำให้ตัวสินค้าเราต่อให้ไปวางกับแบรนด์ที่เขาเป็นแบรนด์ดังๆอยู่แล้วแต่สินค้าเราต้องเด่นออกมา
ม อะฮะ ครับ อ๋อครับ
อ่าเป็นเป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งที่เราต้องการให้ลูกค้าจำแบรนด์เรา
อืม คือเหลือเชื่อนะครับกับปีหนึ่งเนี่ยคือเล่าให้ฟังนี่เหมือนกับทำมาหลายๆปีเลยนะครับเนี่ยนะครับ <chuckles> แล้วปีเดียวก็เป็นเพราะว่าเป็นปีนี้ที่เราเจอโควิดด้วย
ปีเดียวค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่เจออุปสรรคอะไรเลยเหรอครับเพราะว่าปีเดียวเองกับการเกิดสินค้าตัวนี้
เจอค่ะ
ครับ
ยูต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าตอนที่เริ่มแบรนด์แรกๆเราใช้เป็นซองสี่เหลี่ยมเหมือนกันกับแบรนด์อื่น
ครับ อ๋อเหมือนแบรนด์อื่นเออ
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็มีการไปออกบูธอ่ามีการไป
ครับ
survey ดูดู
อืม
feedback ของทางผู้บริโภคแล้วผู้บริโภคก็บอกว่าตัว
ครับ
packaging ดูไม่น่าดึงดูดหนึ่งสองสีสันด้วยอะไรด้วย
อา อือฮึ
คือตอนนั้นคนยังไม่รู้จักคำว่าแคปหมึกเยอะเราควรทำสินค้าที่สื่อกับผู้บริโภคเราก็เลยออกแบบ
ครับอ๋อใช่ อืม
packaging ใหม่เลย
อือฮึอืม
แล้วพอเราเริ่มดันเข้าห้างห้างสรรพสินค้าที่เรามีอยู่แล้วค่ะแต่เป็นการเปลี่ยน
ครับ อะฮะ
packaging เดิมออกเอา packaging ใหม่เข้าใช่เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่า
เข้าไปอาอืม เป็นไง
กุมภาพันธ์เราดันเข้าได้กุมภาพันธ์มีนาคมเริ่มมีการประกาศแล้วว่าจะมีการปิดประเทศ
อ่าฮะ อืม อ๋อก็คือโควิดอ๋อครับฮะ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็เมษายนก็ปิดโดยสมบูรณ์แบบเลยกลายเป็นสินค้าเราเอาเข้าไปมันฟรีเลยเอาเข้าไปขายไม่ได้
อืม สมบูรณ์แบบ ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ค่ะแล้วห้างสรรพสินค้าที่เราดีลไว้ต้องใช้คำว่าห้างสรรพสินค้าที่เราดีลไว้โฮในส่วนของตัวใบ
กี่เดือนกี่เดือน อ่าฮะ
พี โอ หรือใบสั่งซื้อ
โอ้โห
สต็อกค่ะ
โอ
สิ่งปัญหาคือส้ต็อกที่สต็อกไว้ใช่ค่ะสต็อกที่สต็อกไว้ก็สต็อกไม่รู้จะกระจายของยังไงเราก็เลยพยายาม manage ดูว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาเปลี่ยนไปซื้อสินค้ากันช่องทางไหน
ค้างเยอะเลยดิอืมฮะ อือฮึ ครับ อืม อ๋อ
ก็เลย ลองอาทำแบรนด์จากการ
อ่ะ
นำเสนอผู้บริโภคจากช่องทางออนไลน์
ครับ
จากช่องทางออนไลน์ใช่ออนไลน์ทางทางไม่ว่าจะเป็น
ไปออนไลน์อืมฮะอืม อืม
Facebook Instagram
ครับ อืมฮึ
Lazada Shopee เราพยายามเปิดให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นใช่ค่ะ
อืม เข้าไปทางนั้นหมดเลย นั่นคือการแก้เกมตอนเกิดโควิดอ๋อฮะฮะ
นั่นนั่นคือการแก้เกมค่ะแล้วสองสามเดือนก็คนก็รู้จักแบรนด์เรามากขึ้นแล้วลูกค้าก็จะชอบถามว่าของเราขายได้ซื้อได้ที่ไหนบ้างเราก็บอกว่าโอเคตอนนี้แนะนำเป็นออนไลน์
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ครับ
แล้วพอหลังที่เริ่มเปิดแล้วมีการแบบ work from home ครึ่งนึงแล้วก็ห้างเริ่มเปิดโอเคสถานการณ์เราเริ่มดีขึ้นใบสั่งซื้อที่ถูกโฮไว้ก็โอเคได้ส่งของแล้วก็ห้างสรรพสินค้าตอนนี้ในไทยเราก็มีล่าสุดเราเพิ่งไปรับรางวัล
อืม ใช่ อืม อื ม โอเคได้แล้วอ่า อืม ครับ
Seven Innovation มาค่ะของ
อ่า
ซีพี โอ
เหรอฮะอ๋อฮะ
อ่าใช่ เราก็ได้รับการสนใจมากขึ้นค่ะจากคอลัมนิสต์ด้วยจากอะไรด้วยค่ะ
อืม ครับโอ้โห อืมเพราะฉะนั้นจากวิกฤตตรงนั้นก็เลยกลายเป็นช่องทางโอกาสขึ้นถึงตอนนี้ครับโอ้อย่างนี้อนาคตเราแคบแคบหมึกเนี่ย
กลายเป็นโอกาสใช่ค่ะ แคปหมึกค่ะ
ไปถึงไหนอ่า
อ่าถ้าเกิดตอนนี้เรามีส่งออกจริงๆแล้วช่วงวิกฤตก็มีโอกาสของมันเนาะกลายเป็นว่าทาง
ครับ อ่าฮะ
buyer ที่เป็นผู้ส่งออกเขาก็มองหาสินค้าใหม่ที่จะเสนอลูกค้าเขาเหมือนกันเขามาเจอสินค้าเรา
อืม ครับ อ๋อ อ่าฮะ
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ช่วงโควิดก็มีการได้ปล่อยปล่อยสินค้าไปทางนั้นด้วยตอนนี้เรามีส่งออกในส่วนของที่อเมริกา
ครับ อเมริกา
ที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะ
อ่าฮะ สามประเทศหลักๆอ๋อครับอ่า
สามประเทศหลักๆค่ะตอนนี้แล้วตอนนี้กำลังมีการต่อรองเพิ่มเติมกับทางสิงคโปร์กับทางจีนเพิ่มเติมค่ะ
อืมฮึฮะ ฮะ ครับ อนาคตแล้วครับจะวางนี่ไปเป็นแบรนด์ขนาดไหนจะเติบโตยังไงต่อจะไปไกลแค่ไหน
จริงๆแล้วที่วางแผนไว้สำหรับธุรกิจนี้ใช่ไหมคะเราต้องการที่จะเป็นบริษัทเป็น
อ่าฮะ ครับ
ซีฟู้ดสแน็ค
Seafood Snack อ่าโอเคอืม
ใช่ค่ะซีฟู้ดสแน็คเราจะพัฒนาสินค้าต่อ
อืม
ที่เป็นในส่วนของลายของซีฟู้ดทั้งหมดอาจจะเป็นทั้งเป็นตัวปลาหมึกเป็นตัวกุ้งหรืออาจจะเป็นอาหารทะเลอย่างอื่นอย่างหอยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ อ่าฮะอ่า
เราจะมาพัฒนาต่อให้มันเป็น snack
อ๋อ
มากขึ้น
ครับชัดเจนนะฮะ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
ครับโอ้ท่านผู้ชมครับ
<laughs> ชัดเจนค่ะ
เธอเป็นคนเดียวที่ทำธุรกิจมาเพียงแค่ปีกว่าๆ เสร็จแล้วก็มาเจอช่วงที่เจอของวิกฤตโควิด แล้วก็แก้เกมในเรื่องของการที่ทำยังไง สต็อกหรือเงินที่ไปค้างบนนั้นกลับกลายเป็นช่องทางใหม่ที่เกิดขึ้นได้ น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ผมก็ต้องลองดูครับต่อไปเราจะกินก๋วยเตี๋ยวโดยใช้แคบหมึกแทนแคบหมูก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ เธอประกาศแล้วว่านี่คือ Seafood Snack Brand ต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยุวดีมีธรรมนะครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทแคบหมึก Food and Marketing จำกัดในรายการ BTimes ด้วยนะครับ ขอบคุณครับคุณยุครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและทั้งหมดที่คือ BTimes นะครับแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะฮะ สวัสดีครับ